ใครที่มีอาการข้อเข่าเสื่อม เจ็บผิดรูปขาโก่งออกมาเห็นได้ชัด แล้วก็เหยียดงอได้ไม่สุด ทำกิจวัตรประจำวันที่ตัวเองทำได้ไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็ควรรีบรักษาแล้วครับ สวัสดีครับ หมอป้องนะครับ นายแพทย์ชยุทธชัยเพิ่ม เป็นหมอศัลยกรรมกระดูกและข้อ เฉพาะทางด้านข้อเข่าและข้อสะโพกครับ อาการปวดเข่าเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ถ้าในคนอายุน้อยส่วนใหญ่จะเป็นการบาดเจ็บอุบัติเหตุหรือจากการเล่นกีฬา แต่ในคนที่อายุมากขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นจากข้อเข่าเสื่อม แล้วก็โรคข้อต่างๆนะครับ ข้อเข่าเสื่อมมักพบในคนสูงอายุ เพราะว่าข้อเข่าเนี่ยใช้งานมาเป็นเวลานานรับน้ำหนักเรามาตลอดชีวิต แต่ว่ามีหลายกรณีที่เกิดในคนอายุน้อยได้ เช่นในคนที่เคยบาดเจ็บที่เข่ามาก่อน หรือว่ามีโรคข้อครับ อย่างแรกก็คืออาการเจ็บเวลาเดินหรือว่าทำกิจวัตรประจำวัน 2 ก็คือเรื่องของข้อเข่าที่ผิดรูปมากขึ้น มีอาการขาโก่งนะครับ หรือ 3 ก็คือการเหยียดงอที่ไม่สุด แล้วก็มีเสียงดังในข้อครับ ก็ถ้าเกิดทำกิจวัตรประจำวันที่ตัวเองทำเป็นปกติได้ไม่เหมือนเดิมเนี่ยก็ควรเข้ารีบการรักษาแล้วครับ พฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำให้ข้อเข่าเสื่อมนะครับ อย่างแรกก็คือการที่มีน้ำหนักตัวเยอะ เพราะข้อเข่าต้องแบกรับน้ำหนักทั้งหมดนะครับ ก็คือพฤติกรรมที่ไม่ออกกำลังกาย กินเยอะ มีน้ำหนักตัวที่เยอะ อย่างที่2ก็คือการใช้ข้อเข่าอย่างหนักเป็นเวลานาน เช่น คนที่นั่งงอเข่าเยอะๆ ต้องทำงานในท่านั่งยองๆ หรือว่านั่งพับเพียบขัดสมาธิเยอะๆ แล้วก็ยกของหนัก ก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อข้อเข่าเสื่อมได้ ถ้าปล่อยไว้เรื้อรังไม่ได้รับการรักษานะครับ ข้อเข่าเสื่อมก็จะมีการปวดมากขึ้น จากเดิมที่ตอนแรกอาจจะปวดแค่เวลาเดิน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นมากขึ้นอาจจะปวดเวลาที่อยู่เฉยๆแล้วก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีอาการผิดรูปมากขึ้น ขาโก่งออกมาเห็นได้ชัด แล้วก็เหยียดงอได้ไม่สุด ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยจะทำให้เราปวดเข่ามากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะออกกำลังกายหรือว่าเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากมากขึ้น นำไปสู่โรคอื่นๆตามมา เช่นโรคอ้วนนะครับ การตรวจโรคนี้ทำยังไงได้บ้างนะครับ ก็อย่างแรกก็เข้ามาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจร่างกายนะครับ หมอก็จะทำการจับข้อเข่าเหยียดงอเพื่อดูว่ามีอาการผิดรูปหรือว่ามีความไม่มั่นคงของข้อเข่าบ้างไหม หลังจากนั้นเนี่ยจะวินิจฉัยด้วยการส่งเอ็กซเรย์เพื่อดูระยะของความเสื่อมของข้อเข่าอีกครั้งครับ ก็จะมีทั้งการใช้ยากินเพื่อลดการอักเสบการปวดนะครับ แล้วก็ยาฉีดข้อเข่าเพื่อหล่อลื่นทำให้ข้อเข่าเหยียดงอได้ดีขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดวิธีการรักษาด้วยยาเนี่ยใช้ไม่ได้ผลแล้วเนี่ยก็จะนำไปสู่การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมครับ ขั้นตอนของการผ่าตัดข้อเข่าเสื่อมนะครับก็คืออย่างแรกก็ต้องตรวจเช็คร่างกายคนไข้ก่อนว่าไม่มีโรคประจำตัวอะไรที่ไม่สามารถผ่าตัดได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็นอนโรงพยาบาลเมื่อทำการผ่าตัดเนี่ยก็จะทำการบล็อกหลังนะครับเพื่อให้คนไข้ไม่รู้สึกเจ็บที่บริเวณเข่าอาจจะไม่จำเป็นต้องดมยาสลบก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยหมอก็จะผ่าตัดข้อเข่าโดยการเปิดแผลทางด้านหน้าของข้อเข่าแล้วก็ตัดส่วนกระดูกที่มันเสื่อมออกแล้วเอาข้อเข่าเทียมที่ทำจากโลหะเข้ามาใส่แทนหลังจากเปลี่ยนข้อแล้วเนี่ยคนไข้สามารถลงน้ำหนักได้ทันทีนะครับไม่เหมือนกระดูกหักที่ต้องทำการดามกระดูกหรือว่าใส่เฝือกคนไข้สามารถเดินได้เลยหลังจากที่ผ่าตัดเรียบร้อย การรักษาด้วยการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเหมาะสำหรับคนที่ข้อเข่าเสื่อมในระยะสุดท้ายก็คือการกินยาหรือว่าฉีดยาเนี่ยไม่ได้ผลแล้วยังมีอาการเจ็บเรื้อรังการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมก็จะเป็นการที่ตอบโจทย์นอกจากแก้ไขอาการปวดได้แล้วเนี่ยจะแก้ไขการผิดรูปได้ด้วยทำให้คนไข้กลับมาเข่าตรงสามารถเดินได้ปกติ ข้อดีของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมก็คือเป็นการรักษามาตรฐานที่จะทำให้แก้ปัญหาได้ตรงจุดก็คือทำให้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ยกลับมาเป็นข้อเข่าที่ตรงสามารถเหยียดงอได้สมบูรณ์นะครับแต่ว่าข้อจำกัดของวิธีนี้ก็คือเช่นคนไข้ที่มีอาการติดเชื้อในบริเวณต่างๆซึ่งการใส่ข้อเข่าเทียมลงไปจะเพิ่มโอกาสการติดเชื้อมากขึ้นดังนั้นเนี่ยคนไข้จะต้องไม่มีฟันผุไม่มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะหรือว่าควบคุมเบาหวานให้อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติก่อนที่จะสามารถผ่าได้ครับ อะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษหลังผ่าตัดนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องการติดเชื้อแผลห้ามมีเปียกน้ำหรือว่าโดนสิ่งสกปรกนะครับอย่างที่2ก็คือเรื่องระวังการหกล้มตอนแรกที่เรายังเดินไม่คล่องถ้าเกิดหกล้มเนี่ยอาจจะทำให้ข้อเทียมที่ผ่าไปเนี่ยหักหรือว่ากระดูกหักบริเวณรอบข้อเทียมได้ ผลข้างเคียงที่อันตรายที่สุดหลังผ่าตัดก็คือเรื่องของการติดเชื้อนะครับเพราะว่าข้อเทียมเนี่ยก็คือเหมือนเราใส่อุปกรณ์ที่ไม่ใช่ตัวเราลงไปข้างในดังนั้นเนี่ยมันเป็นแหล่งที่สามารถติดเชื้อได้ดังนั้นถ้าคนไข้มีการติดเชื้อที่บริเวณอื่นสามารถติดเชื้อลามมาที่ข้อเข่าได้มีผลข้างเคียงหนึ่งหลังการผ่าตัดที่มักจะเจอนะครับก็คือการที่ข้อติดเหยียดงอไม่สุดซึ่งอันนี้ต้องใช้ความร่วมมือของทั้งหมอและคนไข้นะครับในการให้ยาแก้ปวดอย่างเต็มที่เพียงพอแล้วก็คนไข้ต้องสู้นิดนึงหลังผ่าตัดต้องพยายามเหยียดงอข้อเข่าให้ได้สุดเพื่อจะได้กลับมาเป็นปกติได้มากที่สุด วิธีการดูแลตัวเองหลังผ่าตัดข้อเข่าเทียมนะครับอย่างแรกก็คืออาจจะมีญาติช่วยหรือว่ามีผู้ดูแลช่วยในช่วงแรกเพื่อกันไม่ให้หกล้มนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือการดูแลแผลไม่ให้มีแผลซึมหรือแผลติดเชื้อหลังจากนั้นเนี่ยก็เช่นการลดน้ำหนักเพื่อทำให้ข้อเข่าเทียมอยู่กับเราได้ไปได้นานๆนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่งอเข่าเยอะๆเช่นนั่งยองๆขัดสมาธิพับเพียบไม่ควรทำนะครับ หลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมแล้วจริงๆสามารถใช้ชีวิตได้ปกติเลยเช่นการเดินการไปเที่ยวออกงานสังคมสามารถทำได้ปกติแต่ว่าอยากให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ใช้ข้อเข่าหนักเกินไปเช่นการออกกำลังกายหนักหรือว่ายกของหนักทำงานที่ต้องใช้แรงเยอะครับใครที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมก็คือมีอาการเจ็บผิดรูปเหยียดงอเข่าได้ไม่สุดอย่าปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานนะครับเข้ามาปรึกษากันเพื่อดูแนวทางการรักษาได้ครับ